ไทยยูเนี่ยนเป็นผู้นำด้านอาหารทะเลระดับโลก มุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจให้เติบโตยิ่งขึ้น อีกทั้งยังใส่ใจการพัฒนาด้านความยั่งยืนและนวัตกรรม เป็นเวลากว่า 47 ปีที่แบรนด์ของเราได้รับความนิยมจากผู้บริโภค และรสชาติอาหารที่ยอดเยี่ยมเปี่ยมด้วยคุณค่าทางโภชนาการ มาเสิร์ฟถึงโต๊ะอาหารให้แก่คนทั่วโลก เราจะสร้างไทยยูเนี่ยนให้เป็นองค์กรแห่งความสุขที่ยั่งยืน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของพนักงานทุกคน เพื่อให้พวกเขารู้สึกภูมิใจในการเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์อนาคตที่ยั่งยืนให้กับโลก ผ่านนวัตกรรมและการดำเนินธุรกิจที่รับผิดชอบ กิจกรรมของไทยยูเนี่ยน กิจกรรมงานเลี้ยงปีใหม่ประจำปี กิจกรรมบริจาคโลหิต กิจกรรมท่องเที่ยวประจำปี กิจกรรมเทศกาลสงกรานต์ กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมวันแม่และกิจกรรมวันพ่อ
งานเดินวิ่งมินิมาราธอน
กิจกรรมไทยยูเนี่ยนส์ก็อตทาเลนต์ กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา กิจกรรมสร้างเสริมสุขภาวะได้แก่ เทศกาลวาเลนไทน์ การรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลก เทศกาลไพรด์มันธ์ เทศกาลฮาโลวีน เทศกาลคริสต์มาส ห้องสันทนาการ กิจกรรมชมรม ซึ่งแบ่งเป็น ชมรมบอร์ดเกม ชมรมความหลากหลายความเสมอภาคและการมีส่วนร่วม ชมรมซุมบ้า ชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ ชมรมฟุตบอล กิจกรรมคุณแม่ตั้งครรภ์ กิจกรรมเกษียณสุข โครงการพัฒนา productivity ขององค์กร เช่น
TPM หรือ Total Productive Maintenance ที่มุ่งเน้นให้เครื่องจักรมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการผลิตของโรงงานได้อย่างสูงสุด กิจกรรมอาสาเก็บขยะชายหาดเพื่อร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อม
ทำให้เรารู้สึกว่า ทางพนักงานเนาะก็มีความสุขได้มีการผ่อนคลายได้มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมที่โอเคอาจจะใช้เวลาในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่ทำให้พนักงานเขามีความสุข
ครับผมก็อยู่ในชมรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ TU Club นะครับก็จากที่อยู่ในชมรมมานะครับมีกิจกรรมร่วมกันมาเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากชมรมก็คือได้ท้าทายนะครับก็ได้วิ่งมากขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือได้เจอเพื่อนพนักงานนะครับที่อาจจะไม่ได้เคยคุยกันในที่ทำงานนะครับแต่ว่าไปเจอในชมรมเนี่ยก็ได้ทักทายพูดคุยกันมากขึ้นนะครับแล้วก็บริษัทเนี่ยในชมรมเองนะครับก็มี ในเรื่องของการสนับสนุนค่าใช้จ่ายให้เราไปวิ่งนะครับทำให้เราเนี่ยนะครับลดภาระในการจ่ายนะครับแล้วก็ไปโรงงานวิ่งได้มากขึ้นนะครับก็ยังไงก็ตามครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัทนะครับแล้วก็ผู้มีส่วนร่วมในการก่อตั้งชมรมทุกชมรมเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมชมรมเนี่ยทำให้พนักงานเนี่ยได้มีเวลาร่วมกันนะครับได้มีสุขภาพที่ดีนะครับได้มีความสุขนะครับในการที่มาทำกิจกรรมของชมรมนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ